ScienceKid's Lab
By ครูเมย์โรงเรียนสิริเบญญาลัย เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สวัสดีค่ะ ชั่วโมงเรียน วิทยาศาสตร์ กับครูเมย์ค่ะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มดาวกันไปแล้วนะคะ ในการสังเกตกลุ่มดาวบนท้องฟ้า เรานะคะควรรู้จักท้องฟ้าของเราก่อนค่ะ โดยเมื่อเรานะคะ มองไปบนท้องฟ้าจะมีลักษณะคล้ายครึ่งทรงกลมครอบตัวเราอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องของเส้นขอบฟ้าแล้วก็จุดเหนือศีรษะกันค่ะ เส้นขอบฟ้านะคะ คือบริเวณแนวเส้นที่บรรจบกันระหว่างท้องฟ้าและผืนน้ำหรือท้องฟ้ากับพื้นดินค่ะ ส่วนบริเวณที่สูงขึ้นไปนะคะ ตรงกับศีรษะของเรานะคะ เราจะเรียกว่า จุดเหนือศีรษะหรือจุดจอมฟ้าค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่สูงสุดของท้องฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสื่อเสริมเพิ่มความรู้จากหนังสือสสวทวิทยาศาสตร์ เล่ม 2 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 57 ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ ARU เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูนะคะ ว่า AR ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คืออะไร แต่ถ้าเด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ เลือกสแกน AR ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชั้นเรียนของเรานะคะ ให้เด็กๆเลือกชั้นป .5 กดเข้าเรียนเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่องไปที่สัญลักษณ์ AR ค่ะ ตัว AR จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
เส้นขอบฟ้า คืออะไรครับพ่อ
เส้นขอบฟ้า คือแนวเส้นที่เห็นท้องฟ้าและผืนทะเล หรือแผ่นดินมาบรรจบกันเป็นเส้นขอบฟ้า ถ้ายื่นแขนออกไปข้างหน้าตามแนวราบ หมุนตัวและมองตามปลายแขนไปยังขอบฟ้าอย่างต่อเนื่อง จะเห็นแนวเส้นขอบฟ้า ลูกรู้ไหมว่า จุดที่อยู่กลางศีรษะที่ลูกชี้ขึ้นไปน่ะเรียกว่าอะไร
จุดกลางศีรษะหรือเปล่าครับพ่อ
เกือบถูก เขาเรียกว่าจุดเหนือศีรษะหรือจุดจอมฟ้า
คำชี้แจง ให้เด็กๆนะคะ ลอกโจทย์เสร็จแล้ว เขียนตอบขีดเส้นใต้2เส้น เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ขั้นคออีกหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ฉันรู้อะไร ข้อที่1เส้นขอบฟ้า คืออะไร ข้อที่2จุดเหนือศีรษะ คืออะไร และเรียกอีกชื่อว่าอะไร ชั่วโมงเรียนของเราวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ